ตอนนี้นะครับเรามาถึงป่ายักษ์แล้วนะครับ หรือว่า Giant Forest นะครับ ที่ที่เนี่ยเป็นป่าแบบว่าต้นเรดวูดเป็นต้นไม้ที่แบบว่ามีอายุยืน แล้วก็ยาวใหญ่ยักษ์ที่สุดในโลกนะฮะดูต้นนี้เป็นต้นฮะโอ้โหอันนี้ไม่ใช่ต้นที่ใหญ่ที่สุดที่เราไปนะฮะเมื่อกี้เราไปดูต้นที่ใหญ่ที่สุดมาแล้วนะครับ ต้นนั้นอ่ะเขาเขียนไว้ว่ามีอายุประมาณ 3,200 ปีใหญ่เบ้อเร่อเลย แต่อันนี้แบบว่าแค่น้องๆฮะมาดูว่า มันใหญ่แค่ไหนนะครับ โอ้ไม่รอบครับ โอ้ไม่รอบ ใหญ่มากเลย แล้วเขาบอกว่าเปลือกไม้เนี่ยฮะเปลือกไม้อย่างเงี้ยมันมีแบบว่า chemical หรือว่าเคมีที่แบบว่าทำให้พวกแมลงหรือว่าพวก fungi อ่ะแบบเชื้อราต่างๆ ไม่สามารถที่จะทำลายต้นเรดบูดเหล่านี้ได้ เพราะว่ามันมี chemical พิเศษนะฮะพวกแมลงก็จะไม่กล้าเข้ามาตอมหรือว่า